ขอนแก่นรันนิ่งคลับครั้งที่สามสวนรัชดานุสรณ์ขอนแก่น สำหรับสวนรัชดานุสรณ์เนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะเป็นลานออกกำลังกายนะครับลานกิจกรรมมีแรมให้เล่นสเก็ตบอร์ดเล่น extreme อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลาน กิจกรรมก็จะเป็นที่ตั้งของงานไหมงานกาชาดขอนแก่นนั่นแหละครับระยะทางวิ่ง route สามกิโลนะครับวันนี้ก็ มากันเยอะนะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยคนแล้วนะครับอัปเดตล่าสุด ตอนนี้หกโมงยี่สิบห้านะครับตามกำหนดการก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับเริ่มยืดเหยียด stretching นะฮะ มาเดี๋ยวตอนนี้เขาเริ่มเรียกรวมกลุ่มนะครับจะยืดเหยียดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปรวมกลุ่มกัน
ห่างกันนิดนึงครับประมาณสองสองช่วงแขนครับ เดี๋ยวเราจะมีการออกไม้ออกมือครับแขน เดี๋ยวเราจะวอร์มประมาณสิบนาทีนะครับแล้วก็ โอเคเดี๋ยวให้ ทุกคนยืนแล้วกว้างประมาณช่วงสะโพกครับ แล้วก็เหยียดแขนไปข้างหน้าแบบนี้ครับ แปด สองสามเก้าห้าหนึ่งสองสามสิบโอเค อ่ะเข้าต่อไปยังเหยียดแขนเหมือนเดิมนะครับทีนี้ทั้งสามให้ก้าวเท้ามาหนึ่งข้างเปิดพร้อมสามก้าวหนึ่ง หนึ่งสองสามสลับข้างสองห้าครับโอเคหนึ่งสองสามชูมือแตะ
ในกลุ่มนักวิ่งก็จะมีช่างภาพด้วยนะครับพี่นนท์จากเพจเจ้าพญาหงส์ทองกับเจ้าพญาการวิ่งนะครับวิ่งไปถ่ายไปแข็งแกร่งจริงๆคติของนักวิ่งทางแอฟริกาใต้เขาบอกว่าไปคนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าไปด้วยกันจะไปได้ไกลนะครับตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นออกวิ่งจากสวนรัชดานุสรณ์ตรงบริเวณของหอนาฬิกานะครับซึ่ง เอ อาร์ ก็ถ่ายรูปก่อน คราวนี้ก็เริ่มวิ่งจริงๆนะครับแต่ว่าเขามีการปรับปรุงผิวถนนกันอยู่นะครับก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมกันก่อน สำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปแล้วอยากมาวิ่งด้วยกันนะครับงานนี้ฟรีไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆนะครับก็นัดกันมาเลยนะครับผมติดตามนัดหมายได้ที่กลุ่ม ไลน์ Open Chat ม่วนจอย ไอ จี TikTok Facebook นะครับแล้วก็มารวมตัวกันได้เลยวิ่งไปด้วยกันสนุกสนุกขำๆพอเรียกเหงื่อเท่านั้นเองวิ่งจบก็มีนัดไปกินกาแฟกันนะครับติดตามนัดหมายจากในกลุ่มได้เลยนะครับงานนี้ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรนะ
ศึกษาพันธ์ขอนแก่น ข้างหน้าจะเป็น ขนส่งเก่านะครับแล้วก็โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ แยกวิลล่าอันนี้คือวิลล่า ที่มี คอหมูย่าง ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ ผ่านแยกโรงแรมวีวิท
ข้างหน้าก็โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ครับตรงนี้ก็โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ pace เนี่ยเราวิ่งกันชิวๆนะครับนำกันที่ pace แปดส่วนถ้า ดูจากนาฬิกาตอนนี้วิ่งกันที่ pace สิบสามนะครับ ก็ไม่เน้นวิ่งนะครับเน้นกินกาแฟ เป็น Run and Coffee น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอนแก่นวิทยายน ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแยกแบงค์ชาตินะครับครั้งที่หนึ่งก็จัดกันที่เริ่มจากแบงค์ชาตินะครับมี spacing กันที่แบงค์ชาตินั่นแหละ ก็จะผ่านอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ข้ามแยกนะครับแยกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ตอนนี้กลายเป็นแยกสีตานมสดไปละ ในหลายๆจุดเนี่ยก็จะมีทั้งวิ่งขึ้นฟุตบาทได้บ้างไม่ได้บ้างมีสิ่งกีดขวางบ้างนะครับยังไงก็มองซ้ายมองขวาให้ดีวิ่งด้วยความระมัดระวังนะครับ ตอนนี้วิ่งมาโลครึ่งนะครับประมาณหนึ่งกิโล ห้านะครับก็จะผ่านตรงสี่แยกมอเตอร์ไซค์ถนน อมาตย์นะครับ อันนี้จะเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลย ส่วนประสิทธิ์โภชนาร้านลาบในตำนานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือประสิทธิ์โภชนา ตอนนี้เราผ่าน เอส พี Hybrid ซึ่งถ้าไม่วิ่งเดี๋ยวไหนก็จะเหมือนมาเดินนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปกินหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้ก็ Yamaha Rider Club นะครับจะเป็น Yamaha Big Bike ตรงโรงแรม จำชื่อไม่ได้ เป็นโรงแรมขอนแก่นโฮเทลนะครับ ช่างภาพวันนี้จากเจ้าพญาหงส์ทอง พี่นนท์นะฮะตามที่เพจได้ แบกกล้องไปก็วิ่งด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้เขาก็ปิดถนนกันอีกแล้วนะครับก็ถ่ายรูปไว้ก่อน ตอนนี้ก็วิ่งมาหนึ่งกิโลแปดนะครับ หนึ่งจุดแปด ก็จะกลับไปถึงจุดออกตัวแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกอะไรเขาเรียกแยกบขสเก่านะฮะ ก็ตรงสวนราชานุสรณ์นั่นแหละที่ปล่อยตัว นะครับก็คือตรงบริเวณแยกตรงนี้ ก็วนกลับมาถึงแล้วนะครับ หนึ่งรอบวิ่งได้ประมาณ สอง กิโล เวียนมาครบรอบนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงตรงพอดีนะครับ โอเค ตะกี้เราไปขวาตรงนี้นะครับ สื่อสหพันธ์ขอนแก่น รอบนี้เราวนกลับมาหนึ่งรอบ แล้วก็จะไปซ้ายที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นตรงนี้ ตอนนี้ก็วนกลับมาจุดเริ่มต้นนะครับ วิ่งไป สองจุดห้า ประมาณครึ่งชั่วโมง กลับมาที่เดิม ครับ หลังจากวิ่งจบก็จะคูลดาวน์กันนะครับ ก็ทำการยืดเหยียดการกล้ามเนื้อตึงแบบเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำหลังจากวิ่งนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ หลังวิ่งจบแล้วก็จะทำการยืดเหยียดนะครับ stretching ตอนขาไปแล้วก็จะยืดกล้ามเนื้อส่วนที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ ขากลับก็จะเหมือนเป็น warm down นะครับ อ่า เป็น cool down cool down ก็จะยืดเหยียดเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ
ดีที่สุดคือเอาตัวเองของทิ้งได้เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้น้องเอ็กซ์นะครับเอ่อยืดที่ต้นขาด้านหลังครับสะโพก เดี๋ยวเราจะเอาคางยื่นมาข้างหน้าไกลๆครับคางก้อย
ท่านี้บอกเลยว่าแตะไม่ถึงนะครับ ขาโคตรตึง ไขว้ขานี่ลงถึงครึ่งแข้งนะฮะ ไม่ลงไม่ถึง ตึงมาก ถ้าดูแล้วเกิดความสงสัยว่าเขายืดเหยียดกันท่าไหนยังไงบ้างนะครับ ก็ลองมาวิ่งด้วยกันนะครับผม ทุกเช้าวันอาทิตย์ถ้าฝนไม่ตกพายุไม่เข้า เราก็จะวิ่งกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ติดตามนัดได้ที่กลุ่มเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบสำหรับการวิ่งซิตี้รันรอบที่สามครั้งนี้นะครับ แยกย้าย ครับหลังจากวิ่งนะครับ ก็จะไป meeting กันต่อที่ร้านกาแฟนะครับ ใครที่ไม่ติด กิจไม่ติดธุระอะไรก็ enjoy กันต่อได้นะครับ เหมือนเป็น meeting กาแฟนะครับ วิ่งกินกาแฟตอนเช้าประมาณนี้นะครับสำหรับ ขอนแก่น Running Club นะครับ กับม่วนจอยนะครับ